ค่ะวันนี้จะพาทุกคนไปหางโจวกัน
I've been talking to Santa, and he told me everything that you want this year. I went shopping and planning, ribbons and candles. I got it all right here. Mistletoe and champagne, I'll pour it on Christmas morning. Everything on your list, it's waiting if you go looking for it. I know you'll adore it, your favorite gift. You can find me under the tree.
เหตุเกิดจากว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะนั่งรถเข้าเมืองหางโจวกันนะคะ เพราะว่าเซี่ยงไฮ้กับหางโจวมันอยู่ติดกันใช่ปะเดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปประมาณ2ชั่วโมงกว่า แต่คือตอนเนี้ยไม่แน่ใจว่ารถจะพอหรือเปล่า เพราะว่ากระเป๋าสัมภาระพวกเราเยอะมากนะคะแต่ก่อนอื่น ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:30 เดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปกินข้าวเช้ากันนะคะแผนของเราตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ไปชมหอไข่มุกอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามาเซี่ยงไฮ้ยังไม่ได้แม่ยังไม่ได้เจอหอไข่มุกเลย แต่ว่าแม่บอกว่าแม่เบื่อหอไข่มุกแล้ว แต่ว่านั่นแหละทุกคนมันไม่มีที่ไปเดี๋ยวก็เลยจะพาคุณแม่ไปชมหอไข่มุกกันนะคะ ออกมาจากทางโรงแรมก็จะเป็นถนนคนเดินเลยนะคะ นี่เดินได้ซ้ายขวาเลย แต่ว่าขอกินกาแฟก่อนนะคะ จะมากินร้านนี้ Peach Coffee นี่เราสั่งเป็นชาเขียวไปนะคะ ร้านนี้ก็คือจะมีแบบพวกลาเต้เมกาโน่มัทฉะต่างๆ นี่ได้มาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นชาเขียวร้อนไปอุ่นมาก คุณแม่ชิมกาแฟที่จีน เออไม่ใช่ชาเขียว เป็นไงคะแก้วละ200แต่คุณลูกก็ยังชอบของที่ไทยมากกว่า ใช่ไหมเรารู้สึกว่าของที่ไทยก็ยังอร่อยกว่าอยู่ดีอะและข้างหน้าก็คือ หอไข่มุกนะคะ ทุกคนดูนี่ คือว่าเดี๋ยวจะพาคุณแม่ไปถ่ายรูปกับหอไข่มุกฝั่งนู้นนะคะ Tourist spot check เวอร์คือมุมนี้แบบเหมือนอยู่ยุโรปมากไม่เหมือนอยู่เซี่ยงไฮ้เลย ใช่ ถึงหอไข่มุกแล้วค่ะ ก็คือแบบจุดที่เขามาถ่ายรูปกันก็คือจุดโซนนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเห็นหอไข่มุกเห็นไหมอยู่ไหนน้องอยู่นี่ตาดาโอเคเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้คุณแม่ก่อนนะคะทุกคนโอเค ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะพาคุณแม่ไปกินข้าวกันนะคะ แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรเลย แต่ตอนเดินมาเห็นเสี่ยวหลงเปาอยู่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปกินเสี่ยวหลงเปาเนี่ยแหละเป็นข้าวเช้านะคะทุกคน ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาลองร้านนี้นะคะ ไม่ก็ร้านนี้กำลังยืนเลือกอยู่ว่าสองร้านนี้เอาร้านไหนดีนี่นะคะ ทุกคนคือเขาอะคือร้านเดียวกันเราจะมาลองชิมร้านนี้กันเมนูของเขา ก็คือโต๊ะจีนแบบนี้เลย ไปเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเส้นกับปูผสมกันค่ะเราสั่งเป็นตัวบะหมี่กับซุปปูอะไรไม่รู้แล้วเขาก็ให้ซุปมาด้วยนะคะ ก่อนกินก็คือเขาบอกว่าให้คนไอ้บะหมี่อันนี้ก่อนแบบว่าแยกมันออกจากกัน
ที่เมืองไทยเขาใช้อันเนี้ยเป็น
พอแบบเราแยกน้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยมาใส่อันนี้นะคะ เนี่ยมีเสี่ยว เราค่อยตักอันนี้ราด นี่ แล้วก็คลุกอีกรอบหนึ่งน้องก็จะได้เป็นบะหมี่ อร่อย อร่อยไหมคะ ผ่านนะคะร้านนี้อร่อยมาก โอเคคือร้านสุ่มเข้าเมื่อกี้เป็นบะหมี่แบบอร่อยมากทุกคนมันเขาเอาเหมือนบะหมี่ซั่วที่ไทยมาทำใช่ไหมคะเขาก็แบบใส่กุ้งใส่ปูแล้วก็แบบมีความเข้มๆนัวๆแล้วเส้นก็แบบหนึบมากรู้สึกว่าร้านเนี้ยแบบอร่อยมากผ่านคือทุกคนต้องมากินถ้าเกิดใครมาแถวหนานจิงตงลู่นะคะ คือแนะนำร้านนี้มากๆเดี๋ยวแปะชื่อร้านเอาไว้ให้ทุกคนนะคะเผื่อใครแบบอยากตามมา แต่ว่าก็ตอนเนี้ยคือรถที่เรียกมากำลังจะมาแล้วนะคะ เพราะเราเรียกรถมาตอนเที่ยงแล้วตอนนี้แบบ 11:30 แล้วเดี๋ยวเรา กำลังจะเดินทางกลับโรงแรมแล้วก็ไปรอรถแล้วก็เช็คเอาท์ออกกัน คือที่เซี่ยงไฮ้เขาจอดจักรยานแบบเหมือนประชดอะ ปั่นได้ทุกคน แต่ว่าต้องโหลดแอปสีเหลืองเขามาก่อนนะคะ แอปมีชื่อว่าเมทวานค่ะเช็คเอาท์ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปหางโจวกันนะคะนี้กำลังมาเอากระเป๋าไปเช็คเอาท์นะคะ เพราะว่ารถกำลังจะมารับแล้ว เดี๋ยวเราจะนั่งรถจากเซี่ยงไฮ้ไปหางโจวใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนิดๆนะคะ แต่มาดูก่อนว่ารถพอไหม คือถ้าเกิดว่ารถไม่พอเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟความเร็วตามไปนะคะ โอเคก็คือว่าตอนนี้คุณพี่คนขับรถเขาแวะ ไอ้นั่นให้เรานะคะ แบบแวะห้องน้ำแต่ว่าก็คือห้องน้ำที่จีนตรงจุดแวะพักก็คือเป็นห้างเลยนะคะ ก็คือเจ๋งสุดๆเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะจะถึงหางโจวแล้ว เนื่องจากตั้งมาเมื่อกี้คือรถติดมาก อีก1 ชั่วโมงเดี๋ยวจะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าหางโจวเป็นยังไง ตอนนี้ขอแวะเข้าห้องน้ำก่อน ก็คือห้างที่เขามาแวะให้คือใหญ่มากแล้วก็ของกินตลอดทั้งทางแบบนี้ แล้วก็แวะซื้อเป็น ชานมต่างๆไปกินบนรถกันนะคะ นี่นะคะโรงแรมเราแล้วเดี๋ยวก็คือเราสามารถที่จะนั่งรถเมล์ได้หรือว่าแบบปั่นจักรยานก็ได้เพราะว่ามันแบบไม่ติด MRT ขนาดนั้นแล้วเราก็มาเช็คอินโรงแรมที่หางโจวต่อนะคะรอบนี้เราพักเป็นโรงแรมชื่อว่าจีจือ คือว่าใครจะมาพักโรงแรมที่จีนอ่ะต้องแบบถามเขาด้วยนะว่ารับต่างชาติหรือเปล่าแล้วข้อที่สองก็คือโรงแรมที่จีนเขาไม่ได้มีบริการแบบลากกระเป๋าหรือเข็นกระเป๋าเดินทางให้เหมือนที่ไทยนะคะคือถ้าเป็นที่ไทยเขาจะส่งถึงหน้าห้องเลยใช่ปะแต่ว่าโรงแรมที่จีนอ่ะก็คือต้องยกกระเป๋าขึ้นไปเองนะทุกคนก็ ฝึกพละกำลังในการแบกกระเป๋าขึ้นมาให้ดีนะคะยิ่งถ้าโรงแรมไหนไม่มีลิฟต์ก็คือนั่นแหละจบและนี่ก็เป็นอีกโรงแรมหนึ่งในหางโจวนะคะ ก็เป็นโซนห้องน้ำนะคะนี่แล้วก็ที่อาบน้ำชักโครกอยู่อย่างนี้เลย คือเราอยู่ชั้น19ก็คือสูงสุดเลยดูวิว สูงมากโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันนะคะเมนูวันนี้ที่จะพาคุณแม่ไปกินก็คือชาบูเหลาอ่ะเป็นชาบูแบบซุปไก่ข้นๆสีขาวแบบอร่อยมาก จริง ใครมาจีนก็คือแนะนำให้กินร้านนี้นะคะร้านชื่อเหลาหวางเดี๋ยวเราอ่ะกับคุณแม่จะทำการปั่นจักรยานไปกินนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองปั่นจักรยานไปกินข้าวกันนะคะ ดูทาง โอเคพาคุณแม่มาตรงโซนยิน77ในวันเสาร์นะคะคนเยอะมากแบบว่า ซอมบี้สุดๆวันเสาร์คนเยอะไม่เยอะก็ดูนี่ ทางเข้า MRT แล้วก็ตรงนู้นว้าว ร้านชาบูที่เรามากินก็คือจะอยู่ในซอยตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้ ทุกคนคือเราไม่แนะนำให้มาหางโจววันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะเพราะว่าคนมันเยอะมากๆแนะนำให้มาแบบจันทร์ถึงศุกร์มากกว่าแบบคนแบบมหาศาลมากแบบต้องแย่งกินแย่งกันใช้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำเลยนี่นะคะร้านนี้ที่พามากินคือชื่อว่าลาวหวางนะคะ ว้าว ข้าวเย็นประจำวัน คนที่มาเป็นลูกแม่อีกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ แล้วเราก็สามารถมาทำน้ำจิ้มเองได้ด้วยนะคะ น้ำจิ้มก็คือเยอะมาก แล้วเราก็สั่งข้าวผัดมาด้วย ประเทศหางโจวกับคนที่เยอะมาก นี่ แล้วก็มากินนมเปี๊ยะกันนะคะ มันเป็นนมเปี๊ยะหมูหยองไข่เค็มข้างในนะคะ แล้วเราก็มากินโกยเตะต่อนะคะ เราสั่งเป็นโคยเตะแก้วเล็กมานะคะ มาคุณแม่มากินกับขนมไข่มุกอร่อยปะโคยเตะ หลิวโฮลีเลน พาคุณแม่มากินชาให้ดีเพราะว่าแม่อยากกินชาชีส นี่แวะมาอันนี้ แล้วก็พาคุณแม่มาเสี่ยงเงินที่ Adidas อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าแม่จะซื้อของไปให้คนอื่น เรียบร้อยค่ะ ได้รองเท้าไปอีก2คู่ชวนๆ โอเค แล้วเราก็ออกมาเอาเงินไปเข้ากับเพื่อนนะคะ หนีแม่ออกมาตอนนี้มีเพื่อนมาอาศัยนอนด้วยอีกคนนึง <laughs> แบบงงๆ
เพราะว่าแม่บอกว่านอนด้วยไหมลูกโอ้
ก็เลยนอน
อยู่เลย
<laughs> พาเพื่อนมาซื้อ Family มาต่อ เหมือนเพื่อนไม่อิ่ม โอเค ขอตัวลาไปนอนก่อนนะคะทุกคน ฝันดีค่ะ